ครับสวัสดีครับวันนี้มาซ่อมเลื่อยครับนี่ก็เริ่มจากแกะฝาครับวันนี้ แกะฝา แล้วอาการตัวนี้มาเวลาเลื่อยโซ่มันติดนะครับเลื่อยโซ่มันติดก็ดูแล้วสเตอร์เขาเรียกสเตอร์แหวน เสียครับมันขาดเนี่ยเราก็เริ่มได้ขันออกครับ ขันออกไปทางขวานะครับออกขวา เข้าซ้ายครับ เกลียวมันจะเป็นเกลียวกลับครับออกขวา เข้าซ้ายครับจะเหมือนถอดเปลี่ยนใบตัดหญ้านะครับคล้ายๆคล้ายๆกันจะเป็นเกลียวกลับ อันนี้เราแกะมาแล้วนะครับ แกะเขาเรียกชุดคาร์ดเลื่อยครับชุดนี้ แล้วก็เราก็ดู ข้างในก็มันชุดนี้จะเป็น มันจะมีสเตอร์แบบแหวนกับสเตอร์แบบเฟืองครับส่วนมากจะเป็นสเตอร์แหวนครับนี่แหวน เรียกสเตอร์แหวน นี่เราก็เปลี่ยนสเตอร์ครับเปลี่ยนสเตอร์แล้วก็เปลี่ยน เฟืองปั๊มครับที่เป็นตัวขาวๆเนี่ยครับ เขาเรียกเฟืองปั๊มน้ำมัน เฟืองปั๊มน้ำมันก็รูดด้วยครับเปลี่ยนน้ำเฟือง ปั๊มน้ำมันรูดน้ำมันเลี้ยงโซ่ไม่ออกเนี่ยครับ อาการของมันน้ำมันเลี้ยงโซ่ไม่ออก นะเราก็ใส่ครับใส่ก็หัน เข้า นะครับ เข้าซ้ายครับเนี่ยขันเข้าไปแล้ว ดีขันเข้า ดีขันออกดีขันเข้าครับดูครับ ขันง่ายๆขันให้ถูกครับ เราถ้าเกิดเราไม่มีเครื่องมือพิเศษตัวนี้เราก็ใช้ ตีออกได้ครับสกัดตีออกครับ นี่ครับลองแล้วครับ น้ำมันโซ่ไหลปกติ ก็เราก็ลงบาร์ลองโซ่ นี่ครับน้ำมันออกแล้วครับวิธีซ่อมง่าย ฝากติดตามในเพจช่างหนึ่งช่วยซ่อมใน TikTok ใน YouTube ครับคลิปหน้าเราจะมีอะไรเดี๋ยวมาคอยดูกันครับ นี่ครับถอดชุดคาร์ดเลื่อยครับชุดนี้ซ่อมง่ายๆครับ ฝากติดตามในเพจด้วยครับช่างหนึ่งช่วยซ่อมครับ สวัสดีครับ